สวัสดีครับเพื่อนๆ และตอนนี้แนวของคุณ Monster Up ต้องเรียกได้ว่าโคตรของโคตรขยันจริงๆครับ เผลอแป๊บเดียวก็มีตอนใหม่มาอีก สอง ตอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในวันนี้ผมจะสรุปตอนที่ เจ็ด และตอนที่ แปด ว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง คำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของ channel คุณ Monster Up โดยที่ผมได้ขออนุญาตคุณ Monster Up ก่อนเอามา spoil แล้วนะครับ และต้องขอบอกเลยว่าแนวนี้คือ support commu ดีมากๆ และในคลิปเก่าก็ได้มีคนมาเมนว่ามีคุณไมค์จาก channel ไมค์มาไกลที่เป็นยูทูบเบอร์คนไทยด้วยครับ ผมก็กลับไปหาแล้วก็ได้เห็นว่า เฮ้ยจริงด้วย มี channel คุณไมค์อยู่จริงๆฮะ แถมยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆอีกด้วย ต้องบอกเลยว่าแนวคุณ Monster Up support ดีจริงๆ เริ่มต้นมาในตอนที่ เจ็ด จะเหมือนกับฉากจบในตอนที่ หก ของที่เราเคยดูไปก่อนหน้านี้เลยครับ โดยที่เราจะได้เจอกับปู่วินร่างซอมบี้ที่วาร์ปมาขัดขวางเรา แต่แล้ว G-Man Skibidi Toilet ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา พร้อมกับเผชิญหน้ากับปู่วิทมาถึงทั้งสองคนเนี่ยก็วากใส่กันก่อนเลยครับ โดยที่ G-Man Skibidi Toilet เนี่ยเป็นคนเริ่มก่อน เปิดก่อนได้เปรียบ G-Man Skibidi Toilet ได้ชาร์จเลเซอร์จากลำแสงแกนกลางของเขาครับ พร้อมกับปล่อยออกไปด้วยความรุนแรง บอกเลยว่าหัวของซอมบี้ปู่วิทเนี่ยแยกออกจากกันเลยครับ โอ้โห อย่างโหด โดยปู่วิทที่โดนยิงกระบาลแยก ก็จะหัวห้อยลงมา เหมือนกับแกตายไปแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วแกยังไม่ตาย หลังจากนั้นไม่นาน ปู่วิทก็เริ่มได้สติครับ แล้วก็ค่อยๆผสานรอยแยกที่หัวของแก เหมือนกับมี healing factor ของวูฟเวอรีนเลย รอยแผลค่อยๆผสานเข้ากันอย่างช้าๆ นี่สินะซอมบี้ พลังแห่งความเป็นอมตะไม่มีวันตาย เฮ้ยมันโกงไปหรือเปล่าวะเนี่ย ตอนแรกก็ว่าเลเซอร์ G-Man เนี่ยแรงมาก ยิงซะหัวแยกเลย ก็ว่าโกงแล้ว ซอมบี้นี่อมตะโกงกว่าเฉยเลย นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เมื่อปู่วิทย์ได้สติคืนมาครับ เขาก็ซัดขึ้นเสียงอัด G-Man Skibidi Toilet เรียกได้ว่ากระเด็นไปเลย บอกเลยว่าดอกนี้นี่มีจุกกันบ้างแหละ G-Man ที่ล้มลงมานอนกองกับพื้น ยังไม่ทันได้ตั้งตัวอะไร ปู่วิทย์ก็โดดขึ้นมากลางอากาศ พร้อมที่จะสวบใส่ G-Man ทันที แต่ความจริงแล้วปู่วิทย์ไม่ได้อยากจะสวบ G-Man ครับ แต่เขาอยากจะกัด G-Man เพื่อให้ G-Man ติดเชื้อมากกว่า แต่ก็โดน G-Man Skibidi Toilet เอาหัวโขกกลับไปจนได้ ตุ้ม และคือโขกสวนไปในโคตรแรง เล่นเอาซะปู่วิทย์เนี่ยกระเด็นไปไกลเลยครับ หลังจากนั้น G-Man ก็จะเร่งไอพ่นขึ้นมา เพื่อลุกขึ้นมาตั้งหลักครับ และพร้อมไฟต่อ แต่ปู่วิทย์ก็ใช้จังหวะทีเผลอชาร์จเลเซอร์ที่ตารอแล้วครับ พอ G-Man ลุกขึ้นมาเสร็จ ปู่วิทย์ก็ปล่อยเลเซอร์ออกมาทันที แต่ต้องขอบอกเลยว่า G-Man เนี่ยมีสติดีมากครับ หลบจีเลเซอร์ของปู่วิทย์ไปได้อย่างฉิวเฉียด และแถมบินหลบได้อย่างพลิ้วไหวด้วยนะ G-Man Skibidi Toilet ก็เลยบินอ้อมไปทางด้านหลังครับ ปู่วิทย์ที่หันคอไปไม่ถึง ก็เลยยิงเลเซอร์ไปไม่ได้ G-Man Skibidi Toilet ก็เลยซัดนัวเลยครับ ยิงปืนใส่รัวๆตำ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 โดนไปขนาดนี้นี่ผมว่าปู่วิทย์เนี่ยหลังแหกแล้วมั้งเนี่ย แต่เผอิญว่าเราลืมบุคคลสำคัญไปท่านหนึ่งครับ นั่นก็คือ Astro Toilet Zombie นั่นเอง เจ้า Astro Toilet ร่างซอมบี้ที่เห็นปู่วิทย์กำลังเสียเปรียบ มันก็ได้ลอยไปหาเศษรถที่ระเบิดอยู่ด้านล่าง และหยิบมาพร้อมกับหมุนตัวเหวี่ยงใส่ G-Man Skibidi Toilet เต็มๆตูม G-Man ที่โดนรถกระแทกเต็มๆเนี่ยก็ทำให้อาวุธของเขาหลุดกระเด็นไปเลย ก่อนที่เฮีย G-Man Skibidi Toilet จะลงมานอนราบกับพื้นเลยครับ บอกได้คำเดียวเลยครับว่าตอนนี้อิฟอายแล้ว ซึ่ง G-Man ในสภาพล่อแร่ที่มาอยู่ตรงหน้าของ Point of View Cameraman ของเรา ก็เหมือนจะพูดอะไรบางอย่างครับ Point of View Cameraman ก็เลยหยิบปืนขึ้นมา และโยนเข้าไปในแกนกลางของ G-Man Skibidi Toilet เมื่อปืนได้เข้าไปหลอมรวมกับตัวของ G-Man Skibidi Toilet ตาของ G-Man เนี่ยก็เรืองแสงขึ้นมาทันที เหมือนกับได้รับพละกำลังอันมหาศาล โอ้ พลังอันมหาศาล ปู่วิทย์ร่างซอมบี้ที่เห็น G-Man กำลังนอนอยู่กับพื้น ก็ได้ฉวยโอกาสนี้จะเข้ามากัด G-Man Skibidi Toilet ครับ แต่ G-Man เนี่ยที่ได้พลังเข้าไป ก็ได้พุ่งตัวขึ้นไปข้างบน แล้วบอกเลยครับว่าการดีดตัวครั้งนี้ทำเอาปู่วิทย์ร่างซอมบี้เนี่ยกระเด็นไปเลย นี่มันพลังอะไรกันวะเนี่ยโคตรโหดเลย เมื่อ Point of View Cameraman เงยหน้าขึ้นมา เราจะเห็น G-Man Skibidi Toilet ค่อยๆ งอกแขนออกมาครับ และเป็นแขนหุ่นยนต์อย่างเท่ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะมีปืนกลงอกออกมาแทนครับ โอ้โห นี่มันร่างอัปเกรดของ G-Man Skibidi Toilet ชัดๆ และแถมมีหน้ากากงอกขึ้นมาปิดส่วนปากเอาไว้ด้วยนะ โห โคตรเท่เลยครับร่างนี้ เจ้า Astro Toilet ร่างซอมบี้ที่เห็น G-Man Skibidi Toilet ร่างใหม่ สงสัยก็อยากจะลองของครับ โดนแขนของ G-Man Skibidi Toilet จับกดลงพื้นแบบรวดเร็ว ผมบอกเลยว่าอย่างโกง ในจังหวะนี้ผมว่า Astro Toilet ร่างซอมบี้นี่น่าจะแบนไปแล้วครับ ปู่วิทย์ร่างซอมบี้ที่เห็น Astro Toilet โดนบี้ตรงหน้า ก็เลยใช้ลำโพงอัดคลื่นเสียงใส่ G-Man Skibidi Toilet ร่างอัปเกรดครับ แต่ถามว่า G-Man Skibidi Toilet ของเราเป็นอะไรไหม ไม่ครับ เขาใช้ปืนจากแขนขวาของเขาที่งอกออกมา ยิงยัดปู่วิทย์คืนกลับไปแบบชิวๆตั้มตั้มปู่วิทย์ที่รับกระสุนไปเต็มๆเนี่ยก็ต้องชะงักเลยครับ G-Man ที่เห็นโอกาสดี ก็เลยเร่งไอพ่นเต็มพิกัด พร้อมกับซัดหมัดไปหนึ่งทีใส่ปู่วิทย์ก่อนจะเร่งความเร็วตัวเอง ให้อยู่ในระดับของกิส Skibidi Toilet และซัดหมัดอย่างต่อเนื่อง และปิดท้ายด้วยการพุ่งมาต่อยเสยคางปู่วิทย์ไปหนึ่งที บอกเลยว่าโดนจังหนาบ ในเมื่อปู่วิทย์ร่างซอมบี้เห็นว่าตัวเองสู้ไม่ได้ เขาก็เลยเลือกที่จะวาร์ปหนีไปแหม่ปู่วิทย์ในจักรวาลนี้ ถึงแม้จะเป็นซอมบี้ไปแล้ว ก็ยังรู้ limit ตัวเอง มีความฉลาดเลือกที่จะหนี หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าแกนกลางของ G-Man เนี่ยจะเป็นสีแดงกระพริบสลับเขียวครับ ซึ่งผมคิดว่านี่น่าจะเป็น limit ในการใช้ร่างอัปเกรดแล้วล่ะครับ และใช่ครับ G-Man Skibidi Toilet ได้กลับสู่ร่างเดิม และตัวของแกนกลางก็ได้โยนปืนออกมาด้วย Point of View Cameraman ที่เห็นปืนร่วงลงมา ก็เลยรีบวิ่งไปหยิบเพื่อเก็บรักษาเอาไว้ครับ แต่อ้าวเฮ้ย เจ้า Astro Toilet ร่างซอมบี้เนี่ยมันยังไม่ตุย มันยังพยายามที่จะลุกขึ้นมา แต่ว่า Point of View Cameraman เนี่ยก็ได้เล็งปืนเอาไว้ แต่ในจังหวะนั้นเอง พี่โลน Skibidi Toilet ที่เคยอยู่กับเรา ก็ได้มาขวางเอาไว้ครับ และหลังจากนั้นเราก็จะเห็น G-Man Skibidi Toilet ที่บินมาเพื่อจับตัวของ Astro Toilet ร่างซอมบี้ไป ถ้าให้ผมเดา ผมคิดว่าน่าจะจับไปเพื่อหาทางรักษา หรือไม่ก็เอาไปวิจัยเกี่ยวกับไวรัสนั่นเองครับ โดยที่เมื่อ G-Man Skibidi Toilet บินไป เบื้องหน้าของเราจะได้เห็น Cameraman อีกหนึ่งคน ที่นั่งคุกเข่ากล้องสั่นอยู่ครับ ตอนแรกอ่ะผมคิดว่าพี่แกจะติดเชื้อ แต่อยู่ดีๆพี่แกก็เงยหน้าขึ้นมา แล้วก็ยกนิ้วโป้งให้ หลังจากนั้นตัวของ Point of View Cameraman ของเราจะหยิบแท็บเล็ตขึ้นมาดูครับ และเราจะได้เห็นยูทูบเบอร์หลายคนที่ได้ทำ reaction ของ Channel Monster Up ครับ โดยที่เราจะได้เห็นข้อความขึ้นมาอีกว่า Surveillance is underway หรือก็คือการเฝ้าระวังกำลังดำเนินการอยู่ โดยที่หลังจากนั้น Point of View Cameraman ก็จะเปลี่ยนหน้าแท็บเล็ต โดยที่เราจะได้เห็นปุ่ม เอส โอ เอส หรือปุ่มส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ซึ่ง Point of View Cameraman ก็ได้กดมันไปทันทีเลยครับ และหลังจากนั้นแผ่นดินก็จะเริ่มไหว และพื้นดินก็จะเริ่มมีมือผุดขึ้นมาเต็มไปหมด ถัดมาในตอนที่ แปด หลังจากสถานการณ์เริ่มไม่สู้ดี พร้อมกับมือซอมบี้ที่ผุดขึ้นมามากมายจากพื้นดินทำให้ Point of View Cameraman เริ่มกลัวครับ แล้วก็เริ่มเดินถอยหลังออกมาเรื่อยๆ ทันใดนั้นเองก็ได้มีมือปริศนามาจับตัวของ Point of View Cameraman เอาไว้ครับ Cameraman ที่ตกใจสุดขีด ก็ได้สะดุดล้มลงไปนอนกองกับพื้นเลย แต่พอ Point of View Cameraman ได้สติขึ้นมา เขาก็ได้หันมามองเพื่อนของเขาครับ และสถานที่ที่เขาอยู่ก็ได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง โดยเรื่องก็จะเฉลยว่า มือปริศนาสองมือที่มาจับเขาก็คือ ที วี Woman นั่นเองครับ ที่พาเขาวาร์ปมาในสถานที่แห่งนี้ ที วี Woman จะพยักหน้าให้หนึ่งที หลังจากนั้นจะเกิดเสียงระเบิดขึ้น ซึ่งเราจะเห็นว่าการระเบิดเนี่ยมันอยู่นอกวง barrier ครับ และใช่แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ในสถานที่ที่มี barrier ล้อมรอบเอาไว้นั่นเอง โดยที่ตัวของ Point of View Cameraman จะสังเกตเห็นพวก Cameraman ซอมบี้ที่อยู่ภายนอก barrier ที่กำลังโจมตี barrier และพยายามจะหาทางเข้ามานั่นเองครับ หลังจากนั้น ที วี Woman ก็จะผายมือไป เพื่อให้เราเดินไปตามทางนั่นเองครับ พอ Point of View Cameraman หันไป นี่มันเมืองขนาดย่อมเลย ที่นี่เป็นเหมือนสถานที่ที่พวกพันธมิตรรวมตัวกัน เพื่อใช้เป็นฐานที่มั่นสุดท้ายยังไงอย่างนั้นเลยครับ โดยในระหว่างที่เรากำลังเดินไป เราจะเห็น G-Man Skibidi Toilet ที่จับเจ้า Astro Toilet ร่างซอมบี้ผ่านหัวไปด้วยครับ และสภาพภายในเมือง เราจะเห็นว่าพวกพันธมิตรและ Skibidi Toilet ได้อยู่รวมกันที่นี่นั่นเอง และเราจะได้เห็นทั้งตัวของ Michael Jackson Skibidi Toilet รวมถึงตัวของ ดี เจ Skibidi Toilet อีกด้วย โดยในฉากนี้เราจะเห็นป้ายทั้งหมดประมาณ สี่ห้า ป้ายเลยครับ โดยที่ป้ายด้านบนสุดจะเขียนว่า The vaccine has not yet been found หรือก็คือ ตอนนี้เรายังไม่มีวัคซีน และป้ายบอกทางสีเขียว สาม ป้าย ที่เขียนว่า Skibidi ซึ่ง Skibidi น่าจะหมายถึงทางไปที่อยู่ของพวก Skibidi ครับ ต่อมาก็จะเป็น Base และ Repair of Titan โดยอีกป้ายหนึ่งจะเป็นป้ายที่หน้าร้านอาหาร ที่มีเขียนชื่อเมนูต่างๆเอาไว้ ซึ่งชื่อเมนูจะเป็นรายชื่อของยูทูบเบอร์อีกแล้วครับ โดยที่ตัวของ ที วี Woman จะเป็นคนเดินนำเราไป นอกจากนั้นเรายังได้เห็นป้ายร้านอาหารอีกร้าน ที่เป็นการทำป้ายขอบคุณ Channel YouTube Reaction และหลังจากนั้น เราจะได้เห็นทีวีที่มีการออกข่าวเพื่อสนับสนุนช่องช่องหนึ่งอีกด้วยครับ ซึ่งเป็นช่องรัสเซีย เอาจริงๆ คือเหมือนว่าคุณ Monster Up จะเป็นคนรัสเซียครับ เพราะจดหมายที่ผมคุยกับคุณ Monster Up ก็คือเป็นเวลาที่ส่งมาจากรัสเซีย และแนวหลายๆ แนวที่คุณ Monster Up โปรโมท มีแนวรัสเซียเพียบเลยฮะ โดยที่อาคารด้านล่างของจอทีวี จะมีเขียนว่า Monster Up อยู่ด้วยครับ เมื่อเราเดินมาได้สักพัก ก็จะมีรถรางที่มาจอดรอรับเราให้ขึ้นไปครับ ซึ่งในระหว่างที่รถรางกำลังจะเคลื่อนไป เราจะได้เห็น Titan Speakerman ที่กำลังลุกขึ้นยืนอีกด้วย โดยที่ถ้าเราอิงตามป้าย สถานที่ที่เรากำลังจะไป นั่นก็คือสถานที่ที่เรียกว่า base หรือว่าฐานทัพนั่นเองครับ เมื่อรถรางมาจอด เราจะได้เห็นว่าหลังประตูที่เปิดออก เราจะได้เห็น Astro Toilet ที่ถูกจับมาโดนยัดเข้าไปในห้องขังด้วยครับ ดูจากท่าดันของพี่ Large Speakerman แล้ว สงสัยจะดันยากน่าดูเลยฮะ โอ้ย เหนื่อย ซึ่งเราจะเห็นว่าห้องขังของเจ้า Astro Toilet ร่างซอมบี้จะมีหมายเลขสี่เขียนเอาไว้ด้วย และผมคิดว่าทางเดินตลอดทางนี้เป็นห้องขังทั้งหมดเลยครับ โดยที่ตัวของ ที วี Woman ก็จะเดินนำเราเข้ามา หลังจากนั้นเธอก็จะขอปืนของเราเอาไปเก็บไว้ครับ เอาจริงๆผมแอบหลอน และรู้สึกว่า ที วี Woman ในจักรวาลนี้น่าสงสัยมากฮะ เพราะว่าตัวของ ที วี Woman ในจักรวาลนี้ไม่แสดงสีหน้าอะไรเลยครับ คงไม่ใช่ว่ามีอะไรในกอไผ่หรอกใช่ไหม และเราจะได้เข้าห้องทางขวาเข้ามา เพื่อมาเจอกับ ที วี Man อีกหนึ่งคน โดยที่เมื่อเราเข้ามาถึง เราจะได้ยื่นแฟลชไดรฟ์ที่มีคำว่าไวรัส สิบเก้า เอาไปให้กับตัวของ ที วี Man อีกด้วย เอาจริงๆผมรู้สึกว่าไอ้แฟลชไดรฟ์เนี้ยไม่น่าไว้วางใจสุดๆ ตัวของ ที วี Man ที่ได้รับแฟลชไดรฟ์ไป ก็เอาไปเสียบกับเครื่องคอมของฐานทัพทันทีเลยครับ โดยหลังจากที่เสียบแฟลชไดรฟ์ไป หน้าจอคอมพิวเตอร์ก็จะขึ้นข้อความว่าวัตถุได้รับการระบุแล้ว หลังจากนั้นก็จะขึ้นข้อความอีกว่าไฟล์ได้ถูกแตกออกมาแล้ว โดยที่เราจะได้เห็นว่ามีโฟลเดอร์ที่เขียนว่าไวรัส สิบเก้า อยู่ด้วยครับ แต่พอ ที วี Man เนี่ยกดเข้าไปในโฟลเดอร์นั้นกลับว่างเปล่า ก่อนจะปรากฏข้อความอีกว่าไวรัสได้เข้าสู่ระบบแล้ว อิบอายแล้วไง บอกแล้วว่าอย่าไปยุ่ง หลังจากนั้นเครื่องคอมก็จะดับลงทันที และขึ้นข้อความใหม่ว่าอาชญากรรมไซเบอร์ งานนี้พี่ ที วี Man เราก็ว้าวุ่นเลยครับ จิ้มคีย์บอร์ดรัวๆ พร้อมกับสัญญาณเตือนที่ดังขึ้น และดูเหมือนว่าเจ้าไวรัสตัวนี้มันจะดึงข้อมูลจากฐานนี้ไปจนหมดเกลี้ยงเลยเลยครับ โดยที่ข้อความจะขึ้นมาว่าการเก็บรวบรวมข้อมูล โดนขโมยข้อมูลไปจนได้ และข้อความสุดท้ายที่ปรากฏขึ้นมาก็คือ ฐานถูกค้นพบแล้ว ผมขอบอกเลยว่าอย่างซวยเลยครับ มิน่าล่ะ เจ้าหมออีกาดำถึงให้เอาแฟลชไดรฟ์ไปง่ายๆ เพราะมันกะจะเจาะระบบแบบนี้นี่เอง ทันใดนั้น พี่ cameraman ที่อยู่กับเราเมื่อตอนที่แล้ว ก็ได้เริ่มออกอาการการติดเชื้อแล้วล่ะครับ โดยพี่แกเนี่ยพุ่งเข้าจู่โจม ที วี Man ด้วยความรวดเร็ว ส่วนพี่ Point of View Cameraman จังหวะนี้จะอยู่ทำไมล่ะครับ วิ่งสิเอวิ่ง โดยเมื่อเราวิ่งออกมา เราจะเห็น cameraman หนึ่งคนที่ยืนดูแท็บเล็ตอยู่หน้าทางเข้าครับ คือผมไม่รู้ว่าพี่แกเนี่ยไม่ได้ยินเสียงหรือว่าอะไรนะ ก็ได้มีเจ้า Skibidi Toilet ร่างซอมบี้โผล่มาจากห้องขังเสมือพี่ cameraman ที่ยืนดูแท็บเล็ตตุยเย่ไปในทันที หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าประตูห้องขังทุกห้องถูกเปิดออกจนหมดเลย นี่แหละความอิบอายของจริง โดยพี่ Point of View Cameraman ของเราจะหลบการโจมตีได้แบบดิจิตอล ก่อนจะวิ่งสับยาวจนมาถึงหน้าทางออก และเราจะได้เห็นร่างของ cameraman คนหนึ่งที่นอนอยู่พร้อมกับ jetpack ที่หลัง จังหวะนี้พี่ Point of View Cameraman ก็ไม่รอช้า หยิบ jetpack ขึ้นมาใส่แล้วก็บินขึ้นไปทันที Point of View Cameraman จะบินขึ้นมาหยุดอยู่บนตึกตึกหนึ่งครับ ซึ่งบนตึกนี้ทำให้เราได้เห็นพี่ Titan Speakerman กำลังต่อสู้กับฝูงซอมบี้ และฝูงซอมบี้ก็ได้ปีนป่ายขึ้นมาบนตัวของพี่ Titan Speakerman ครับ พี่ Titan Speakerman ที่พยายามปัดออก พยายามหยิบทิ้ง และสุดท้ายผมคิดว่าพี่แกเนี่ยน่าจะโดนกัดเข้าให้ครับ โดยที่ตัวของ Point of View Cameraman ของเราจะบินเข้ามาใกล้พี่ Titan Speakerman มากขึ้น พี่ Titan Speakerman ที่เห็นดังนั้น ก็ได้ยกมือขึ้นมาห้ามเอาไว้ ไม่นะอย่าเข้ามาใกล้ฉัน หลังจากนั้นเขาก็ได้ชาร์จปืนของเขา และเล็งไปที่หัวของตัวเอง ก่อนที่ฉากจะตัดจบลงไป พร้อมกับเสียงปืนที่ดังลั่น ปัง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Skibidi Toilet Zombie Universe ของคุณ Monster Up สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ